ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ ก็มาพ้อกันนะครับ กับอีกคลิปหนึ่งนะเป็นคลิป3ตัวบนนะครับเป็น2ตัวบนเนาะ อุ้ยหมาแตกเซี่ยวๆอยู่บ้าน เป็นคลิป2ตัวบนเนาะ งวดที่แล้วนะครับก็เข้าแล้วก็เป็นสูตรที่ใส่จริงนะครับ เป็นสูตรโบราณคนโบราณเฮ็ดกันแบบนี้แหละ <laughs> นะ สูตรมันก็เริ่มเข้ามาประมาณ9งวด10งวดนะครับ งวดที่เบิ้งเนี่ยเอามาให้เบิ้งงวดแรกนี่ผิดเลยเด้แต่มันไปเข้าล่างนะครับมันไปเข้าล่าง นะ มาเบิ้งนะครับวิธีการคิดการคำนวณผู้ลางคนก็เฮ็ดเป็นแล้วนะครับผู้ลางคนก็ ยังเฮ็ดบ่เป็นนะ หลัก10นะครับ หลัก10ให้ใส่หลักร้อยนะครับ ร้อยบวกหน่วยนะ10บวกหลัก10นี่ <coughs> 7บวก7นะครับ เท่ากับ14กับ4 5 6 7นะ หลักหน่วย แสนบวกพันนะครับแสนบวกพันกับ1บวก0เท่ากับ1 2 3 4นะ จะได้ประมาณนี้นะครับเป็น1 2 3 4อันนี้หลัก10อันนี้หลักหน่วยนะครับ กับพี่น้องกับเบิ้งจับเอากับ4 1 4 2นะ5 1 5 2จับไปนะครับซึ่งงวดต่อไปออกที่5 0 1 2 7 2นะครับ5 0 1 2 7 2เข้าที่เลข7กับเลข2นะ งวดต่อไปนะครับ หลัก10หลัก10นี่หลักหน่วยนะหลัก10 2บวก2 4 5 6 7หลักหน่วย5บวก0 5บวก1 6 7 8 9นะมันจะได้ประมาณนี้นะครับ2บวก2 4 5 6 7นะงวดต่อไปออก5 7 9นะครับ6 8 4 5 7 9เขาที่เลข7เลข9นะก็ถูกต้องนะเขาตรงมาก นะครับ งวดต่อไป2หลักนะบวกกันง่ายๆมันบ่ยากหรอก5บวก9 6บวก4 นะ6บวก4 0 1 2 3 5บวก9เท่ากับ4 5 6 7ว่าจะไป2 9 2 9 7 2เข้าที่เลข7เลข2ต่อไปนะครับ10ก็คือ9บวก2เท่ากับ1 2 3 4หน่วย2บวก2เท่ากับ4 5 6 7งวดนี้นะครับ มันจะออกเป็นตัวกลับ นะออกเป็นตัวกลับ6 9 1 8 6 1ข้างล่างออกที่17ข้างบนออกเป็นตัวกลับนะครับแต่ข้างล่างนี่ออกตรงนะ ออกที่61มันมี16กับ17นะครับ กับเขาล่าง แต่บนออกตัวกลับนะ <coughs> เป็นสูตรที่ใส่จริงนะครับงวดที่แล้วก็ลงให้นะ สำหรับพี่น้องที่ติดตามอยู่ก็สิฮู้ดีพี่เขามาใหม่ก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเป็นสูตร ที่ใส่จริง ต่อไปนะครับ10 8บวก1เท่ากับ9 0 1 2หน่วยนะครับ6บวก1เท่ากับ7 8 9 0นะ7 8 9 0จับคู่มันก็สิได้นะครับ9 7 9 8 9 0 0 7 0 8ยังกัดว่าไปนะซึ่งงวดที่ผ่านมาหันครับ7 1 3 5 1 7ข้างล่าง29นะเข้าบนเข้าล่างนะครับ17กับ29งวดที่จะถึงนะครับ5บวก7เท่ากับ2 3 4 5 2 7บวก3 0 1 2 3นะ งวดวันที่ เนี่ย16เฮ็ดบ่ดีคือหมู่เพิ่นดอก16เด้อ เดี๋ยวผมสิจับคู่ให้เลยก็ได้นะครับมันจะมาบนล่าง นะสูตรนี้ ก็ให้ซื้อบนซื้อล่างนะเป็นแบบตรง ถ้ามันบ่ออกตรงข้างบนมันก็ต้องออกตรงข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะ จับคู่มันก็จะได้16ชุด20 21 30 40 50 31 41 51 32 42 52 33 43 53นะที่ได้ประมาณนี้นะครับงวดวันที่ 16/7/64 นะ อยู่ประมาณนี้นะ มันสิมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สูตรมันนะ สูตรมันเริ่มเดินมาจาก เดี๋ยว สูตรมันจะเริ่มเดินมาจากงวดนี้นะครับ ออก นี่ นะ307 603กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11งวดนี้เป็นงวดที่12เบิ่งว่ามันสิเดินต่อได้บ่นะครับแต่ที่ผ่านมามันก็โอเคนะงวดว่าหันก็โอเค ถ้าเกิดผู้ใดบ่ลืมนะหรือว่าลืมก็ซื้อบ่ได้ดอกว่าหัน ไปติดเลขอันนะครับ17 517นะไปติดเลขอันงวดนี้ก็ พยายามหาซื้อไว้ก่อนนะตัวใดตัวหนึ่ง อาจจะติดให้เห็นนะครับบนล่าง นะ สำหรับงวดวันที่ 16/7/64 นะครับ เป็นเลขบนล่างนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างแบบตรงนะครับปักหลัก นะ อันนี้ของแถมนะของแถม น้อยรวมนะครับเป็นหวยฮานอยเด้อ หวยฮานอยสำหรับวันนี้นะครับฮานอยปกติฮานอยพิเศษฮานอย VIP ยังก็ว่าไป เน้นไปที่น้อยปกติกับน้อย เน้นไปที่น้อยปกติกับ น้อยพิเศษนะ นะครับเป็น9ชุดนะ9ชุดทีนี้ว่าการเบิ้ลนะเมื่อนี้ก็ได้เมื่อนี้การเบิ้ลให้อีก5ชุดก็ถ้าเบิ้ลก็ ถ้าเบิ้ลนะครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5แต่ชุดนี้นะครับ9ชุดนะเป็นหวยฮานอยเอาไปลองซื้อเบิ้งนะครับ ก็โอเคอยู่พอสมควรนะหวยฮานอยนี่ก็ได้ นะ ก็เอาแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นของแถมนะเดี๋ยวผมจะไปลงในไอ้ อันนั้นให้เพื่อนอยู่ ในกลุ่มไลน์เนาะ ผมมีกลุ่มไลน์ของผมอยู่ไอ้หวยฮานอยนี่ก็ได้แต่บ่ได้ลงเลขหลายนะบ่ได้เอาเลข อาจารย์นั่นอาจารย์นี่มาให้เบิ่งหลายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องสับสนก็คือเลขผมคนเดียวนะครับที่ว่าลงในหัน ในกลุ่มไลน์นะครับ อันนี้ก็เป็นหวยใหญ่นะครับตามที่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เป็นหวยใหญ่เนาะ หวยรัฐบาลนะเห็นกับไป นั่นไว้ แล้วก็2ตัวล่างเรารู้สึกว่าผมที่เฮ็ด ไปให้เบิ่งคร่าวๆเดี๋ยวแล้วมั้ง2ตัวล่างก็ รู้สึก0 1 2 3นี่1 2 3นี่สิเด่นบนเด่นล่างนะ1 2 3เด่นบนเด่นล่างนะครับงวดนี้ มีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างนะงวดนี้โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ